ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราก็มาชมพระวัดเกศไชโยหลังก้างปลากันนะครับ อ่าพอดีเนี่ยผมไปเช่ามา จากสนามพระครับ ด้วยราคาหนึ่งร้อยบาทครับพร้อมกรอบสแตนเลสครับ แค่กรอบสแตนเลสเนี่ยก็เกิน อ่าราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทนั้นนะครับในปัจจุบันนะครับแต่นี่ผมเช่ามา พร้อมกรอบสแตนเลสเนี่ยด้วยราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เป็นพระวัดเกศไชโยหลังก้างปลาครับ การเล่นหาพระ วัดเกศไชโยหลังก้างปลาเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มด้วยกันครับคือกลุ่มแรกเนี่ยเขาก็บอกว่า แท้พระพระพุทธาจารย์โตเนี่ยเป็นผู้สร้างและอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่า พระวัดเกศหลังก้างปลาเนี่ย ปลอมไม่มีในสายระบบเล่นหลงป่ากัน เล่นพระแบบอุปโลกกัน ครับ ทางสมาคมเนี่ย พระวัดเกศไชโยหลังก้างปลาเนี่ยเขาไม่มีการจัด ประกวดครับเนื่องจากว่าเขาบอกว่าไม่มีในสายระบบครับ การเล่นหานะครับ ครับก็ไม่ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ศึกษาครับ ไม่มีแท้ไม่มีเก๊ครับเอามาพูดคุย กัน กันครับ ครับ ด้านหน้าจะเป็นพระวัดเกศไชโยครับ ขนาดเท่ากับกล่องไม้ขีดครับขนาดใหญ่ครับ ครับ ด้านหน้าขององค์พระครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระวัดเกศไชโยครับลงรักมาครับรักเนี่ยได้หลุดล่อนไปตามกาลเวลาครับ สำหรับ พระวัดเกศ หลังก้างปลาเนี่ยต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า คนเล่นแท้เนี่ย มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนคนบอกว่าของปลอมเนี่ย มีอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การเล่นหาเนี่ยต้องศึกษาไปก่อนนะครับ ครับ ครับขยายครับ พระวัดเกศไชโยครับ พิมพ์หลังก้างปลาครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับ เอาไว้ศึกษาครับ ไม่มีปลอมไม่มีแท้ครับเอาไว้เพื่อศึกษาครับ พูดคุยกันครับ ครับด้านหน้าครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังพระวัดเกศไชโยเนี่ยก็จะมีก้างปลาอยู่ครับ กลุ่มที่เล่นบอกว่าแท้เนี่ย เขาก็บอกว่าพระพระสมเด็จโต อ่า กินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็คาย คายออกมา แล้วก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยเอามาแปะไว้ที่ด้านหลัง พระวัดเกศครับ ครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นก้างปลาทูครับ เป็นคำบอกเล่าสืบต่อกันมาอย่างนี้นะครับคนที่เขาบอกว่าแท้ครับ ครับ ดูก้างปลานะครับ ครับตรงนี้ครับเป็นก้างปลาครับ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นพระปลอมเนี่ยเขาบอก อ่าไม่เป็นความจริงครับเนื่องจากว่า อ่า พระ พระของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยจะเอาก้างปลามาใส่เนี่ยมันมันไม่ได้ครับเนื่องจากว่า มันไม่ใช่ผงผงพระพุทธพุทธคุณครับ นี่มันคือก้างปลาครับ ครับเล่นหาต้องศึกษากันก่อนนะครับ แล้วแต่มุมมองครับ ครับ สมเด็จหลังก้างปลาครับพระวัดเกศไชโยครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนศรัทธาครับมัน มันห้ามไม่ได้ครับบางคนบอกแท้บางคนบอกปลอมครับ ชอบใครชอบมันครับ ครับมันยากยาก ยากที่จะบอกว่า ความศรัทธาเนี่ยมันมันเป็นยังไงครับ ครับวันนี้ผมก็เลยนำพระวัดเกศไชโยหลังก้างปลาเนี่ยเอามาให้เพื่อนเนี่ยได้ศึกษากันครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนี่ย คงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ